หิวครับไปหาข้าวกินพีท เดี๋ยว เปลี่ยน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 ไอดีหนึ่งเปลี่ยนไอดีนิดนึง ขอกินพี่ได้ไหมครับใจเย็นนะพีทเลิกเกย์สักทีน้อง กูจะโดน twitch แบนไหมเนี่ยอย่าแบนกูนะพูดเล่นๆ วันนี้แบบไม่ได้ซัดกาแฟจะหลับให้ได้เลยเดี๋ยวไปชงหน่อยดีกว่าหาห้องไว้แล้วไปชงกาแฟคิดว่าไงสวัสดีค่ะกาศ เปลี่ยนไอดีเปลี่ยนไอดีก่อนไอดีเมื่อกี้ไม่เขียนว่าประมาณยี่สิบนาทีซึ่งแบบทำกูขี้เกียจหาอันนี้ประมาณเจ็ดนาทีไม่รู้จริงหรือหลอก แล้วห้องมาแล้วพวกมึง Good morning หมูเต๊ะสวัสดีเฟบุลา ลงหมดดากดีๆนะพี่ชอบจังกับแบบนี้พี่ว่าแอลควรมีไหมเปล่าไม่ควรไม่ควร Where is pan นี่ไงกูอยู่นี่ ตรงนี้ปะสุ่มๆดู แล้วทำไมต้องเป็นกูที่โดนจับตลอดเวลาเลยล่ะเนี่ย เอ้า แต่ต้องนานมากๆครับพอเรียก body recom แอร์ทรอกตามเนื้อเรื่องเออ เล่นดีเล่นดีแป๊บนึงกูซดกาแฟก่อนเลยมึนๆงงๆเหนื่อยๆเหนื่อยๆด้วย อยากเล่นกามมาครับกามหรือเปล่าไอ้สัตว์ บวกสี่สิบเอ็ดน้อยชิบหาย พิมพ์ผิดโทษที กูไม่รู้กูจะตื่นเพราะคาเฟอีนหรือตื่นเพราะเหี้ยอะไรก่อนดีอะ ขมมากเลยเหี้ยกาแฟโทษที แต่อร่อยกว่ากาแฟมะพร้าว อย่างแอคกาแฟดำหน้ากูเหมือนแอคหรอกกูจะตายแล้วเนี่ยกูแดกให้มันตื่นเฉยๆไอสัตว์นี่พูดที่อะไรให้มัน make sense หน่อยเดี๋ยวกูต่อยเฟเดสคนเล่นเขาโฟกัสกล้ามเนื้อและได้ทำฟอร์มที่ถูกอ่ะฮะ เคลียร์ออกไปก่อน เก็บไว้ดูตาตาต่อไป มานั่งเล่นแพนกันดีกว่าถ้าได้เล่นนะไอเชี่ย ขอโทษนะทุกคนทุกวันนี้จะเห็นนั่งเห็นนั่งเล่น kennen ไปเรื่อยๆถ้าเกิดแพนมันโดนแบนอะ <laughs> โอลาฟเย็ดแร่เหี้ยโดนขวานเดียวกูตาย เอาวันนี้มาเลยแล้วกัน คอน work ไหมเจโอลาฟถ้าเกิดเล่นคอนมันก็ได้แหละแต่คือเราต้องเราต้องมั่นใจว่าเราจะไม่โดนขวานมันสักอันอะ ดีครับพี่สนีสกูชื่อหมูเต๊ะนะคอเดีย โอ้ อย่าเล่นแบบคนเถื่อนแต่ดีนะกูไวมากๆ แล้วกูมา เด็กๆว้าว อุ้ยสวยยิ้ม สวยก็เฮียแล้ว damage ไปไหนวะ เพิ่งเห็นยังไม่ได้ของชิ้นแรกเลยนี่วะ เก่งจังเต้กูลุ้นตามแล้วถามจริง ไหวสบายสบายได้อยู่มั้ง solo queue ฮะ ฮะ โอ้โหแล้วแม่งยกซ้ายสัตว์ ไอ้เหี้ยนอติลุสแบบ แม่งยกสี่ โอเคไปกันเลยดีกว่าเด็กๆไม่น่ามีภาพ อ่ะ
E questa non ve l'aspettavate, figli di puttana.
เจ้าหนูสายฟ้า เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวให้กวดไปให้ได้ได้ได้แล้วกูเจอใครอ่ะ เคนท็อปเหรอ ยังต้องเป็นหนึ่งในคนที่ฆ่าหมูเตดีไม่ใช่แบกเล่นตัวอะไรครับหน้าตาเหมือนพี่เลย ไอตัวเฮี้ยเนี่ยนะ ไอนี่เหมือนพี่อ่ะ <laughs> หน้าตาน่ารักเลยดิมึงดูหน้ามันดิมึงดูกลัวส้นตีนอยู่นะเหี้ยแล้วผมทรงเดียวกันเลย ไอ้รูนนี้มันโอเคไหมอิเล็กโทรกิวได้อยู่มั้งเอาอีกสักเพจหนึ่งแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าพวกมึง กูต้องไปด้วยเลยสัตว์ ดีนะมีพอร์ตสองขวด ฮะ อะไรก็ไม่รู้มัวมัวมึนๆโทษทีนะทุกคนที่เห็นอะไรแบบนี้ ว่าแต่ที่ถามกูอ่ะกูตอบไปแล้วนะหมูเมินโทษทีโทษทีนั่งเล่นเกมอยู่ นี่จับทางยากก็ดีคำถามผมอะปล่อยแม่งไปให้กูเล่นเกมกับพวกมึงคิดว่าไงขอเล่นเกมก่อนพวกเหี้ย เอาลิฟต์ไปเพื่อน กูอยู่เล่นต่อแล้วเกิดอะไรขึ้นในแชทบ้าง เนี่ยเราปากไวโทษทีโทษที แซงใช้ได้ kennen กูลงไหนได้บ้างเอ่ยวอร์ด ถ้าเป็นไปได้ก็จะลงไปตรงนี้นะมันยังทันไหม วิกูกระทบไหล่อีลิกก่อนเลย <laughs> เมื่อกี้คือเขาโดนอะไรตายวะโปโตเบลกูเหรอไม่เอากูกดไปข้างหลัง แปลกๆเว้ย kennen มันเทิงดิ หมีกับหอยยี่คำถามมึงสุ่มเสี่ยงมากเลยกูไม่ตอบนะยิ้มไม่เวียน อ่ะโอเค ชนะ อย่าไปแซวเขาเยอะ ไฟเกมมาแล้วมึง บอทหมดชัวร์เออโดนกูโดนกูเล่นยิ้มบอทใครวะนั่นดิ ทำบอทให้หมูเต๊ะด้วยใจดีจัง เชื่อนะนะไม่ยากเท่าไหร่ ดาวมันไม่ได้ดุขนาดนั้นน่ะ เอ๊ะ ว่านอติลุส มันมันดักกับกูเหรอได้ได้ได้ โอ้ยแล้ว pantheon <laughs> ไอ้เหี้ยสวยมากเลยนอติลุส <laughs> ยอ ก็ว่าอยู่ทำไมอีกไนท์ดูแรงจังทับกันเหรอเนี่ย <laughs> เชี่ยเฮ้ย นอติลุสตัวนี้สมองโต ส่วนกูสมองตายแฮ่ ไปตอนนี้เริ่มมาดีอยู่ เริ่มจากการได้คิว <laughs> กูตีแรงมากเลยว่ะเด็กๆจะตีแบบเป็นข้อเป็นข้อ ข้อความอะไรแปลกๆพี่ฆ่าแล้วโชว์เวลหน่อยไม่เอาโอ้ยเยี่ยมัน ใครมันจะไปกดไว้ไอ้ไอ้มาร์ทที่มันทำมากูว่าคนทำแม่งดูเอ๋อ ทั้งคนทำทั้งคนกด เอาไว้เหยียดไงเอาไว้ บี เอ็ม อะไรอย่างงี้เนาะพี่พี่พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อย่าอยู่กันแบบสงบดีกว่าคติของกูคือไม่สร้างศัตรูโดยไม่จำเป็นนะเข้าใจไหม โอ้โห มัน โทษเลยว่ะทีม ไส้แตกเลยสัส อยู่เวลห้ามาเจอ pantheon เวลแปด โอ ที พี แปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าอะไรนะ one trick player ใช่ไหมเออ one time pony พ่อมึง โอ้ยเฮียพอแล้วมั่ง กูโดนอะไรอีกอะ แบบ เอ๊ะดูรู้สึกเหมือน <laughs> เอ๊ะเจ้ารักนี่โดนลูกหลงกูบ่อยดูดูเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คือแบบ กูรู้สึกเหมือนจะตายทีไรจะต้องต้องต้องมีรักตายตามมาด้วยทุกทีเลยอะ ที่นี่จะฆ่ากูอีกแล้วเหรอ โอเค เออ เอาเลยเอาเลยไอ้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 กูล็อกนี่มันนอติลุสไม่ใช่เหรอแล้วมันออกไปพิมพ์ได้ด้วยพวกมึงนี่อย่าติดนิสัยนี้กันมากได้ไหมเนี่ยไอ้แบบดู stream กูฟังกูพูดไปด้วยแล้วพอกูพูดถึงมึงก็ออกมาพิมพ์กันพวกเหี้ย วะฮะคืออะไรอ่ะ เฮ้ย มันมาฮะ จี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  ปริศนาโดนใจ ตกจากที่สูง เจอกันเจอกันเจอกันทุกวันวันละห้าชั่วโมงฟังกูไว้ทุกๆวัน